เทโลเมียร์ที่มันหดสั้นลงเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ภาวะเจริญพันธุ์ของผู้หญิงเนี่ยมันเสื่อมถอยลงค่ะครูก้อย
เสื่อมถอยลง นะคะ คือเทโลเมียร์มันคือส่วนหุ้มปลายสุดของโครโมโซม
ค่ะ
ซึ่งพอเราอายุมากขึ้นเนี่ยไอ้เจ้าตัวเทโลเมียร์จะหดสั้นลง
อันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมชาติอีกมันจะหดสั้น
เป็นเรื่องธรรมชาติ มันจะหดสั้นลงเพราะมันโดนอนุมูลอิสระเนี่ยมาทำลาย
ค่ะ
เทโลเมียร์มันสั้นเพราะมันโดนอนุมูลอิสระเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มาทำลายอย่างไรไม่พอเอา
ค่ะ
paper ตัวที่ 3 ไปไหม
เอาต่อเลยเหรอความร้ายกาจของมัน
ต่อเลยนะ ของอนุมูล
ไปส่งผลอะไรเนี่ย
อิสระมันไปทำให้เทโลเมียร์สั้น
ใช่
เทโลเมียร์เสียหาย แล้วก็ทำให้มีบุตรยาก
โอเคนะคะ paper ที่ 3 นะคะ จากงานวิจัยที่ชื่อว่า Telomeres and Aging Related Meiotic Dysfunction in Women นะคะ ตีพิมพ์ในวารสาร Cellular and Molecular Life Science นะคะ เมื่อปี 2007 นะคะ จาก University of South Florida นะคะ ของประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะครูก้อย เขาศึกษาเกี่ยวกับความผิดปกติในการแบ่งตัวแบบไมโอติ
เนี่ยแบบไมโอซิสเนี่ยแหละเหมือนเดิมนี่แหละ
ส่งผลกระทบต่อผู้หญิงเมื่อผู้หญิงมีอายุมากขึ้น
ค่ะ
ซึ่งไอความผิดปกติในการแบ่งตัวเนี้ยส่งผลอะไรบ้างคะครูก้อยเนี่ย
ก็มีบุตรยาก โครโมโซมผิดปกติแท้งบุตรง่ายมีการพิการในรุ่นลูกก็เมื่อกี้ที่เล่าไปหมดแล้ว
โอ้ ค่ะ ค่ะ
ว่าเมื่อมีการแบ่งเซลล์ไข่แล้ว DNA ผิดปกติ เพราะว่ามีอนุมูลอิสระมากเนี่ยก็จะทำให้ไข่ใบนั้นผิดปกติไม่สวย
ค่ะ
แล้วก็เป็นโครโมโซมผิดปกติก็ไม่ติดหรือว่าเป็นเด็กพิการ
ค่ะ โอ้
ซึ่งมันมาจากอะไรอนุมูลอิสระมันทำให้ DNA เสียหายแล้วมันทำให้เทโลเมียร์สั้นด้วยจริงๆคือเรื่องเดียวกัน
ค่ะ ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
คืออนุมูลอิสระไปทำให้เทโลเมียร์มันสั้นหรือมันไปทำให้ปฏิกิริยา
สั้นลง
reactive oxygen คือเกิดอนุมูลอิสระ จากการตอบสนองในการซ่อม
ค่ะ
DNA ในระหว่างการสร้างเซลล์ไข่ในทารก
ค่ะ
หรือการตกไข่ในทุกๆเดือนนั้นมีความผิดปกติค่ะ
นั่นเองเนี่ยก็บอกว่าจากงานวิจัยนี้นะคะ this research suggests a link between telomere shortening and age-related meiotic dysfunction in women เขาบอกว่าเขาให้เห็นถึงลิงก์ก็คือความเชื่อมโยงกันระหว่างเทโลเมียร์ที่มันหดสั้นลงเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ภาวะเจริญพันธุ์ของผู้หญิงเนี่ยมันเสื่อมถอยลงค่ะครูก้อยนะคะ
ค่ะ เสื่อมถอยลง ใช่ จะต้องมาทำความเข้าใจบางคนยังไม่เข้าใจเทโลเมียร์
ค่ะ
หลายคนที่ติดตามครูก้อยก็อาจจะเคยได้ยินคำว่าเทโลเมียร์
เทโลเมียร์
นะคะ คือเทโลเมียร์มันคือส่วนหุ้มปลายสุดของโครโมโซม
ค่ะ
ซึ่งพอเราอายุมากขึ้นเนี่ย ไอ้เจ้าตัวเทโลเมียร์จะหดสั้นลง
อันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมชาติอีกมันจะหดสั้น
เป็นเรื่องธรรมชาติ มันจะหดสั้นลงเพราะมันโดนอนุมูลอิสระเนี่ยมาทำลาย
ค่ะ
เทโลเมียร์มันสั้นเพราะมันโดนอนุมูลอิสระเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มาทำลาย
ค่ะ
คราวนี้เทโลเมียร์ปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์เนี่ยนะคะค้นพบว่าตัวที่เป็นตัวกำหนดอายุไขหรือว่า
ค่ะ
biomarker ครูเกตว่าจริงๆแล้วเรามีอายุเท่าไหร่เนี่ย คือเขาดูกันที่ความยาวของเทโลเมียร์
ของเทโลเมียร์
เขาไม่ได้ดูกันที่อายุตามทะเบียนบ้านหรือตามบัตรประชาชน
ค่ะ
ว่านางสาวนี้เกิดวันที่เท่านี้แล้วมีอายุเท่าไหร่
ดูที่อายุเซลล์ภายในอายุของเทโลเมียร์
เพราะปัจจุบันผู้หญิง 40 ตึง
สั้นยาว ใช่ เดี๋ยวนี้เขาบอกว่า 40มัน
ตึง
new 30แล้วนะ
Radiant ร้อยไหม Ulthera Sculptra โบท็อกฟิลเลอร์ตึง แต่ถามว่าข้างในไปซ่อมไม่ได้นะเทโลเมียร์นะมันยังซ่อมไม่ได้แต่ปัจจุบันมันมีพวกสารต้านอนุมูลอิสระที่เรารับประทานเข้าไปแล้วก็ช่วยซ่อม
ใช่ค่ะ
ไอตัว biomarker ตัวนี้ค่ะ เราสามารถไปเจาะเลือดในโรงพยาบาลชั้นนำแล้วก็ตรวจได้เลยว่าจริงๆ อายุเซลล์ของเราเท่าไหร่ครูเกตมันครูก้อย 40 อย่างเงี้ยพอครูก้อยไปดูความยาวของเทโลเมียร์สมมุติว่าเป็น 37 แสดงว่าจริงๆ อายุเซลล์ของครูก้อยอ่ะ37 แต่ถ้าสมมุติว่าครูเกตเรายกตัวอย่างให้ครูเกต
คนอื่นได้ไหม
ไม่ได้เอาตัวใกล้ๆ
อะไรได้ไหมอ่ะ
ครูเกตเนี่ย39 สมมุติไปตรวจเทโลเมียร์มาความยาวเท่า
45อะไรอย่างเงี้ย
ครูเกตคือ 45 สมมุติ
อายุเซลล์
เนี่ยไม่กล้าเจาะใช่ไหม
จริง
อายุจริง ซึ่งไอ้เจ้าเทโลเมียร์ตัวนี้ถ้าหดสั้นเมื่อไหร่ก็จะทำให้ไข่ไม่มีคุณภาพ โครโมโซมในตัวอ่อนมีความผิดปกติ หรือการเลี้ยงตัวอ่อนไปถึง blastocyst นั้นไม่ประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นเนี่ยจากที่เราได้เอา paper มาพูดคุยหรือมา discuss กัน 2-3 paper นะจะทำให้เห็นว่าอนุมูลอิสระเนี่ยนะคะมันเข้ามาทำลายหนึ่งก็คือมาทำลายในเรื่องของ DNA ในกระบวนการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสของเซลล์ไข่เข้ามาทำลายในเรื่องของเทโลเมียร์ทำให้เทโลเมียร์นั้นหดสั้นเร็วขึ้นกว่าวัยอันควร ซึ่งจะส่งผลต่อคุณภาพของไข่ความผิดปกติโครโมโซมของตัวอ่อน การเลี้ยงตัวอ่อนไปถึงไม่ blastocyst ไม่ถึง blastocyst และนำไปสู่ภาวะมีบุตรยากสัมพันธ์กับอนุมูลอิสระทั้งหมด
ค่ะ
กลัว
กลัวไหม
กลัว
แบบนี้ก็คือท้องยาก
ท้องยาก แต่ถามว่าเราไปทำอะไรมันได้ล่ะครูเกตอนุมูลอิสระมันก็มีอยู่ตลอด เราหน้าที่เราก็คือต้องเติมสารต้านอนุมูลอิสระ
ค่ะ